เออโรโบลัสเกิดมานานในฟากตะวันตกนะครับ เห็นหลักฐานแน่ๆชัดเลยหลักฐานจากอียิปต์เมื่อราว หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ ทว่าในวัฒนธรรมอื่นที่ใช้สัญลักษณ์เดียวกันนี้อาจจะเก่ากว่านี้อีกก็ได้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาพูดถึงสัตว์โบราณเออโรโบลัสและฮูปสเนคครับเป็นลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งของมังกรเหมือนกันนะครับเออโรโบลัสเนี่ยมาจากคำกรีกครับหมายความว่ากลืนหางก็งูกลืนหางหรืองูที่กินหางที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับว่าเออโรโบลัสเนี่ยเกิดมานานแล้วครับในฟากตะวันตกที่เป็นหลักฐานแน่ชัดเลยเห็นหลักฐานได้จากอียิปต์เมื่อราว หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสตศักราชนะครับทว่าในวัฒนธรรมอื่นที่ใช้ในสัญลักษณ์เดียวกันนี้อาจจะเก่ากว่านี้ก็ได้ครับส่วนฮูปสเนคเนี่ยเป็นสัตว์ในนิทานพื้นบ้านของชาวอเมริกาเป็นงูกลืนหางลักษณะคล้ายกันครับอาจจะมีต่างบ้างเล็กน้อยตรงที่เออโรโบลัสเนี่ยมีส่วนที่ใหญ่มากและเป็นลักษณะของการอยู่ท่าราบครับส่วนฮูปสเนคเนี่ยเล็กกว่าและมักจะเคลื่อนที่ทางตรงเหมือนลูกล้อครับทั้งสองอย่างดูจะเป็นของต้องประสงค์ในวิชาเล่นแร่แปรธาตุนะครับโดยความหมายเดิมของโอโรโบลัสงูกินหางเป็นเครื่องหมายของการหมุนเวียนไม่มีการจบสิ้นครับเป็นความหมายของการเกิดขึ้นและดับไปการเกิดขึ้นดับวนเวียนอยู่อะไรแบบนี้ไม่เว้นแต่ดวงอาทิตย์อันเป็นเทพสำคัญของชาวอียิปต์ก็ต้องเผาตัวเองและเกิดพลังการเผาไหม้เรื่อยไปเหมือนงูกินหางครับเออโรโบลัสเนี่ยเป็นเครื่องหมายของการสร้างจักรวาลและการสร้างระเบียบสัญลักษณ์นี้ยืนยงมาจนสมัยโรมันเลยครับเป็นเครื่องรางวิเศษหมายถึงวงจรฤดูกาลของธรรมชาติที่หมุนมาใหม่ทุกปีครับเป็นความรู้สึกของการเกิดใหม่คล้ายฟินิกซ์ครับที่เผาไหม้ตัวเองแล้วเกิดใหม่เองจากกองขี้เถ้าครับรูปร่างของเออโรโบลัสคืองูกินหางงูแต่ละอย่างหรือแม้แต่มังกรอย่างลินเวิร์มหรือไวเวิร์นนะครับหากอมหางของตัวเองก็เป็นเออโรโบลัสทั้งนั้นครับเราอาจพบเออโรโบลัสได้ทั่วโลกตั้งแต่อียิปต์ในคัมภีร์พบในสุสานคิงตุสครับเล่าเรื่องการรวมตัวของเทพราและโอซิริสในยมโลกครับกรีกไวกิ้งจอมุนการงูรักษาโลกมิดการ์ดอะไรแบบนี้ครับก็เป็นเออโรโบลัสเหมือนกันกระทั่งในอินเดียญี่ปุ่นหรือแม้แต่อเมริกาเหนือกลางใต้นะครับพวกแอสเท็กก็ต่างก็มีเอโรโบลัสเหมือนกันส่วนฮูปสเนคนั้นต่างจากเอโรโบลัสตรงที่มันอมปลายหางของตัวเองเพื่อเคลื่อนที่เข้าหาเหยื่อด้วยการหมุนบนพื้นดินเหมือนล้อเดี๋ยวนะพอไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมัน มันเดินได้เหรอเนี่ยมันมันมันจะกินยังไงวะฮูปสเนคสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วมากวิธีเดียวที่จะหนีก็คือการกระโดดลอดวงงูเดี๋ยวเดี๋ยวนะท่านผู้ชมเห็นภาพหน้าปกใช่ไหมครับวิธีที่เราจะรอดเนี่ยไม่ต้องวิ่งหนีก็ได้นะ ก็กระโดดตรงตรงกลางอ่ะเหมือนห่วงอะครับ อะไรวะเนี่ยฮูปสเนคจะสับสนมันย้อนกลับมาไม่ได้เพราะเคลื่อนที่เร็วนั่นเองครับอิทธิฤทธิ์ของเอโรโบลัสเนี่ยทำให้มันกลายเป็นของวิเศษในวิชาเล่นแร่แปรธาตุครับก็คือมันเป็นสารแห่งการผันแปรครับให้มีความสมดุลแบบยินหยางให้รวมตัวกันชั่วนิรันดรของสรรพสิ่งนะครับให้การกำเนิดความตายอะไรแบบเนี้ยเอโรโบลัสเนี่ยเป็นลักษณะของการหวนกลับคืนตลอดกาลด้วยครับเพราะธรรมชาตินั้น เริ่มหมุนวนเป็นแบบแผนด้วยกันนะครับเริ่มต้นฤดูกาลจบลงฤดูกาลอะไรแบบเนี้ยการจบของแต่ละครั้งก็มีเมล็ดพันธุ์ใหม่สำหรับการเริ่มต้นครั้งหน้าเนาะโดยวิธีนี้รูปงูเออโรบอรัสเนี่ยจัดวงล้อมระบบเกิดแก่เจ็บตายด้วยนักเล่นแร่สมัยคีโอพลัสตาครับใช้ภาพลักษณะของมังกรเออโรบอรัสเนี่ยเป็นเครื่องหมายแทนวันและคืนครับครึ่งที่เป็นสีดำก็แทนกลางคืนแทนโลกแทนพลังทำลายอำนาจแทนพลังทำลายล้างอะไรแบบนี้ครับและแทนหยิน ครึ่งที่เป็นสีสว่างแทนกลางวันแทนสวรรค์แทนพลังให้กำเนิดและการสร้างสรรค์สรรพสิ่งของธรรมชาติและแทนหยางครับพูดไปพูดมานะครับก็อันที่จริงเอโรบาลัสเนี่ยเป็นประหลอดครับสามารถแทรกเข้าไปในสารอื่นๆได้เนาะสสารอะไรแบบเนี้ยเวลาเข้าไปแทรกก็คือการดับตัวเองกลายเป็นสารใหม่เกิดขึ้นใหม่ในร่างอื่นเหมือนงูกินหางนั่นเองครับส่วนเอโรบาลัสเนี่ยในตำนานก็มีกล่าวไว้หลายตัวครับอย่างในตำนานไวกิ้งจอมุนการนะครับเป็นลูกตนหนึ่งสามตนของโลกิและอังโกโบราครับก็เป็นเอโรบาลัสนี่แหละมันเติบใหญ่จนโอบล้อมโลกแล้วกลืนหางตัวเองไว้ในปากครับในตำนานของฮินดูมีพญานาคตนหนึ่งขดตัวกลืนหางอยู่บนหลังเต่าด้วยครับคอยหนุนช้างแปดตัวและช้างแปดตัวนี้ก็แบกโลกไว้อีกทีนึงนะครับเป็นเอโรบอลัสนี่แหละเทพงูใหญ่นะครับแคสซันโคอาทาลเนี่ยหรือแอสเท็กเนี่ยหรือโทเทคในบางภาคก็กลืนหางตัวเองดังที่เห็นจากภาพสลักเชิงพีระมิดครับอาจเป็นที่มาจากความเชื่อเดิมของคนท้องถิ่นเขตร้อนในอเมริกาใต้ก็ได้ว่าเออโลกแบนมีสายน้ำไหลล้อมโลกอะไรหรืออะไรแบบเนี้ยและมีงูใหญ่ซึ่งน่าจะเป็นอนาคอนดายักษ์ขดล้อมกลืนหางตัวเองไว้ล้อมอยู่อีกชั้นหนึ่งอีกทีในเอเชียทั้งอินเดียและเมืองอื่นๆต่างก็มีงูกินหางเหมือนกันนะครับขนาดแผนที่ญี่ปุ่นในสมัยโตกุกาวาตอนปลายก็มีงูอโรบลัสครับเป็นงูขดล้อมพื้นที่ของญี่ปุ่นในนามอุโรโบริครับเป็นการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินไหวในตอนนั้นเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับลักษณะพิเศษของอโรบลัสนะครับจริงๆมันมีสามอย่างนะอันแรกคือไฮด้าครับ อันที่สองคือแอมฟิสบีนาครับ ก็คือเป็นลักษณะของมังกรที่ท่านผู้ชมอาจจะเคยดูการ์ตูน เคยดูหนัง เคยอะไรที่มีหลายๆหัวอะไรเงี้ย อันนั้นพวกนั้นคือลักษณะมังกรครับเอโรบอลัสก็คือลักษณะมังกรหนึ่งในสาม ถ้าใครสนใจอยากอ่านอีกสองอันหรืออ่านเยอะมากกว่านี้เนาะ เพราะผมเอามาแค่นิดเดียวนะครับ จิ้มลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยก็สามารถสั่งไปซื้ออ่านกันได้นะครับ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจหรืออยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าเชื่อหรือเปล่าหรือเป็นแค่เรื่องเล่าเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ